ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะชวนเฌอแตมมาทำการ์ดวันเกิดให้ใครคะ ให้
ค่ะ
คุณ
คุณ
พ่อ
ค่ะ
<laughs> วันเกิดคุณพ่อน้องเฌอแตมค่ะ แม่ก็เลยจะชวนเฌอแตมนะมาทำการ์ดวันเกิดให้คุณพ่อนะคะ อุปกรณ์ก็ แม่ก็ใช้สีนะ สี โปสเตอร์ สีโปสเตอร์ สีเทียน ประมาณนี้นะ แล้วก็กระดาษ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ มาดู เดี๋ยวแม่ปูโต๊ะกันนะแตมใส่เสื้อหน่อยเดี๋ยวเลอะเทอะ มา
ไม่อ่ะ
เดี๋ยวเฌอแตมเลอะเสื้อ เดี๋ยวใส่ไม่ออก เดี๋ยว ต้องใส่เสื้อกันเปื้อนก่อนนะคะ เพราะว่าแม่จะให้เฌอแตมละเลงสีนะ
ยาย
เอาสีอะไรล่ะ สีอะไรคะ อย่ากัดฟัน แม่ปูก่อน
ไม่อ่ะ
เลือกกระดาษกันก่อน เอากระดาษอันไหนดีล่ะ สีอะไรดีนะ ชมพูไหม เฌอแตมเลือกสิ เฌอแตมเอาสีไหน
ชมพู
สีฟ้าไหมให้พ่ออ่ะ สีไหนเลือก ให้พ่อ
สีชมพู
ให้พ่อนะ ให้พ่อสีนี้เหรอ โอเค คือปีที่แล้วนะคะ แม่ก็ให้เฌอแตมมาปั๊มมือ ปั๊มมือลงไปหนึ่งมือ แล้วก็เขียนการ์ดให้ แม่ก็จะปั๊มอีก จะได้ดูว่าตอนปีที่แล้วตอนนั้นแต้ม2ขวบใช่ไหม นี่แต้ม3ขวบว่ามือใหญ่ขึ้นไหม เดี๋ยวครั้งนี้ปั๊ม2มือเลย เอามือจะปั๊มเป็นมือสีอะไรลูก สีฟ้า สีเขียว สีแดง เอาสีอะไร
เอาสีนี้
โอเค มาใช้สีเขียวนะคะ เนื่องจาก สีฟ้าเรามีปัญหาเราเปิดขวดไม่ออกค่ะ เอามือมาเลย ทีละมือแล้วลูก อย่าเพิ่งปั๊มนะ เดี๋ยวแม่ให้ทำเราค่อยทำโอเคไหม แบมือ แบมือ พอไหมอะ
ไม่ได้
พอเปล่า เดี๋ยวเวลาโตๆจะได้มาดูไงว่าตอน3ขวบมาเฌอแตมมืออันเท่านี้เอง
เยอะ
ไม่เลอะเราทำสีเนาะ อย่าพึ่งนะ กางมือ กางนิดนึง กางนิดนึง กางนิ้ว กางนิ้วสิ กาง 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 ไม่ต้องกางมากไป หุบหน่อย หุบ หุบ โอเค โอเค อันนี้หุบมานิดนึง วาง เหยียดนิ้วไป โอเค อยู่เฉยๆนะ โอ โอโอ เดี๋ยวอีกสีอีกข้างนะคะลูก เดี๋ยวเพิ่งกัดอะไรนะมาข้างนี้
เจ๊
ไม่ได้เลอะระบายสีไง
ก็ ไป
เรียกว่าอะไรคะ เดี๋ยวเก็บไว้ให้พ่อดูไง มือเฌอแตมเองค่ะ
พี่แบม
มือแตมตอนเป็นเด็กน้อยค่ะ เดี๋ยวนะทีนี้เฌอแตมเอานิ้วโป้งให้ชนกับนิ้วตรงนี้นะเดี๋ยวหุบนิดนึงหุบนิดนึง เอานิ้วโป้งวางนี้ เอานิ้วชี้วางนี้ โอเค โอเค อยู่เฉยไม่กระดิกสิอยู่เฉย อยู่เฉย
แบม
อ่ะเอาขึ้นค่ะ ยก นี่ อุ้ยชนแตม เต็มทุบโต๊ะไปสิ เสร็จแล้วนะคะสองมือของเฌอแตม เดี๋ยวแม่ก็จะช่วยตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะมาดูกันแม่จะแต่งเป็นยังไงดีนะ เราก็ใช้สีเทียนนะ
มัน
เหม็นหรือหอม นี่เราก็วาดตรงนี้เป็นรูปหัวใจใช่ไหมตรงนี้เป็นรูปหัวใจมือเฌอแตมนะ
สวัสดีค่ะได้ไหมอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จ้า มาดูกันจ้า มีนมเด็กเอ๊ะเลย ข้อไป มีน้องเอาให้ แต่ โอ้ก็ได้ เอาให้ขี้ไป เอาให้ขี้ไป ปั๊บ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 อินหนูเรา
เสร็จแล้วค่ะ การ์ดวันเกิดคุณพ่อนะคะ ฝีมือแม่กับเฌอแตมนะ แม่ก็ทำเพิ่มก็ติดขอบ เข้าไปเขียนรูปหัวใจ เพราะแม่ตั้งใจให้เป็นรูปหัวใจนะคะ ให้เฌอแตมทำมืออย่างนี้ใช่ไหมตรงกลางเป็นรูปหัวใจ ก็เขียนรูปเข้าไปหัวใจเข้าไปจะได้เห็นชัดๆว่าเป็นหัวใจนะ แล้วก็เขียนชื่อใส่ชื่อแม่นะปูเป้ ชื่อคุณพ่อโยเย่ แล้วก็ชื่อเฌอแตม แล้วก็ใส่วันที่ด้วย เวลาเก็บไว้นานๆคุณพ่อมาดูจะได้รู้ว่า อ๋อ ทำตอนปีนี้นะ เฌอแตมมือแค่นี้อายุเท่าไหร่นะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอ้ยไหนดูสิลูก สวยจังเลยใครทำคะลูก
แบม
เฌอแตมเหรอ เฌอแตมกับใคร
เอามี
มีอะไรบ้างคะลูก เขียนว่าอะไร นี่เขียนว่าอะไร นี่เขียนชื่อแม่ลูก ชื่อปูเป้ นี่เขียนชื่อพ่อ ชื่อโยเยใช่ไหมลูก แล้วนี่เขียนชื่อเฌอแตม แล้วก็มีมือใครคะเนี่ย
แบม
โอ้มือเฌอแตม โอ้โห ขอบคุณค่ะ ไหนไหนไหน
จุ๊บพ่อทีหนึ่ง
อ่ะจุ๊บพ่อที ให้พ่อจุ๊บอ่ะจุ๊บพ่อ ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday you.
โอ้โห to you ขอบคุณมากค่ะ
ช่วยแชร์กันด้วยนะคะแล้วก็ค่ะช่วยแชร์แบบด้วยนะคะ